ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดนะครับกับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับ มาดึกนิดหน่อยนะครับเพราะว่า มัวจะดูรายการทีวีอยู่ นะครับก็ไม่ได้ค่อยได้สนใจตัวตลาดเท่าไหร่นะครับเพราะมันยังวนเวียนต้มเตี้ยมไม่ไปไหนนะครับ แต่สัญญาณของอาการซื้อเริ่มกลับคืนขึ้นมาแล้วสำหรับตัว Set Index นะครับ ก็อาจจะมีการ rebound กลับคืนขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบ นะครับอีกประมาณสัก ยี่สิบ จุดนะครับ ยังไงก็ตามนะครับต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งห้าสามหก นะครับ แล้วก็ หนึ่ง ห้าสี่ห้า นะครับ ก็ระมัดระวังด้วยละกันนะครับเพราะว่าตัวเซตนั้น ทำโล อีกแล้วนะครับทำโลอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเด้งขึ้นไปเนี่ยเผลอๆมันอาจจะเด้งขึ้นไปไม่ถึงไฮนะครับ อาจจะแค่รอบที่แล้วหนึ่งห้าสี่ สี่หนึ่งนะครับรอบนี้ก็อาจจะเต็มที่ก็โผล่ขึ้นไปเหนือหน่อยหน่อยหนึ่งครับหนึ่งห้าสี่เจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับเราจะลงต่อก็ได้ ตราบใดที่ยังไม่เห็นแท่งเทียนที่สามารถทะลุหนึ่งห้าห้าศูนย์ได้ก็ ยังมองลงนะครับ เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจในการเทรดในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมไม่กล้าแนะนำหุ้นเล็กเท่าไหร่นะครับเพราะขนาดหุ้นใหญ่ ก็ยังเอาตัวแทบไม่รอดนะครับอย่างวัน เมื่อวานที่บอกไปของ พี เอส แอล นะครับก็หลุด จุด แนวรับแรกมานะครับแล้วก็หลุด stop นะครับ แท่งเบลเลอร์นะครับลบหกเปอร์นะครับคือส่วนหนึ่งก็มันก็ขึ้นมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ มาดูหุ้นวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวแรกเลยเป็น pttgc นะครับ pttgc มีสัญญาณ buy มาวันแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เวลาเกิดสัญญาณ buy ขึ้นมาก็ต้องรอดู นะครับว่า วันถัดไปจะสามารถเหนือ หกสิบจุดห้าศูนย์ ได้ไหมนะครับแล้วก็ยืนหกสิบเอ็ดได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้เนี่ย ก็ลำบากที่จะซื้อเหมือนกันนะครับ สัญญาณมันไม่เคลียร์นะครับพอไม่เคลียร์มันมีโอกาสฟอตกลงได้นะครับรอก็ได้ครับซื้อตรงนี้สัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราคาดหวังตรงนี้สัก หกเปอร์เซ็นต์ เต็มที่เราก็ได้สามหรือสี่ ดีกว่าเราต้องมาเสี่ยงที่มันจะกลับมาพักฐานตรงนี้อีกลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัว pttgc นะครับ จุดแนวรับจุดแรกนะครับ pttgc ก็ แท่งใหญ่จริงๆเนี่ยมันชอบมันชอบอ่าจะเต็มแท่งนะครับ เพราะหุ้นตัวใหญ่มันชอบเล่นแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับ ก็ ห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับเป็นจุดรับนะครับ จุดที่จะคัดก็คือโลตรงนี้นะครับซึ่งมันค่อนข้างลึกนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ อันนี้เป็นจุด ที่หนีเลยนะครับจุดที่หนีเลย ใช้เป็นสี สีทึบนี้แล้วกัน สีน้ำเงินเฮ้ยไม่ได้ เขียวอย่างนี้แหละอ่านะครับจุดนี้เป็นจุดหนีแล้วกันนะครับ จริงๆจุดที่คัดจุดแรกเลยเนี่ยก็คือโลนะครับโล ตรงนี้นะครับเป็นจุดคัดจุดแรกเลย ที่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับถ้าปิดต่ำลงมาตรงนี้ก็ต้องต้องคัดไปก่อนนะครับถ้าต่ำกว่านี้แต่ถ้าไม่ต่ำกว่านี้มันก็จะไซด์เวย์ในกรอบบนนะครับสำหรับตัว หุ้นใหญ่มันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นแท่งใหญ่ขึ้นมาวันพรุ่งนี้อย่างนี้นะครับ ก็จะมีแนวโน้มนะครับ คาดหวังที่ หกสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะ ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว pttgc นะครับ ตัวที่สองเป็น Kerry นะครับตัวนี้ฟอร์มสวยกว่า เพื่อนพอสมควรลักษณะก็คล้ายๆกับ pttgc นะครับจุดต้านแรกอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ ห้าสิบสอง จุดแนวรับของ kex ก็ ประมาณนี้นะครับ สี่สิบสอง บาทนะครับสำหรับตัว kex นะครับ จุดคัดของมันก็คือหลุดต่ำกว่าตรงนี้นะครับ สี่เอ้ยสามสิบ เก้าหรือสี่สิบนี่แหละอ่ะตรงนี้เลยสี่สิบนะครับ คัดเมื่อหลุดลงมาสี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเป็นสัญญาณบายมา ได้แท่งที่สองนะครับ หลังจากที่มันบายช่วงตรงนี้นะครับเนี่ยมันบายแท่งแรกคล้ายๆ pttgc ไหมครับ เราจะไหลตัวลงมานะครับแล้วก็ค่อยฟอร์มตัวหุ้นตัวใหญ่มันจะ ค่อยๆไปทีละนิดนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้การสะสมอยู่ในกรอบเล้งนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันไหลไป ข้างบนนะครับ ถึงเวลามันขึ้นไปสี่สิบเจ็ดมันอาจจะไหลลงมาที่สี่สิบสี่นะครับแล้วก็ค่อยขึ้นไปใหม่อะไรเงี้ยมันจะช้าหน่อยนะครับ ตัวที่สามเป็น bdms นะครับ โรงพยาบาลตัวใหญ่นะครับตัวนี้ยังไม่เป็นสัญญาณบายเท่าไหร่แต่ว่าก็มีแนวโน้มเริ่มดีขึ้นนะครับแท่งเทียนเริ่มเป็นสีน้ำเงิน ก็คือ moving average มันเริ่มตัด ขึ้นมาแล้วล่ะนะครับเริ่มตัดคืนขึ้นมา อืมถ้าจะรู้นะครับสามสิบ ยี่สิบสาม ขึ้นไปได้นะครับก็คาดหวังต้านแรกที่ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็จุด take profit อยู่ที่ยี่สิบหก อันนี้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ ค่อยๆไปหรือเปล่านะครับมันมันมันก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นใหญ่นะครับ เนี่ย เนี่ยครับมันก็จะเป็นเหมือนชุดนี้อยู่นะครับ อาจจะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็โอเคแล้วนะครับคัดเมื่อหลุด ยี่สิบสองจุดสี่ นะครับ dtac นะครับตัวถัดไป dtac ก็หลังจากที่ขึ้นไป outperform นะครับแล้วตอนนี้ย่อตัวปรับลงมา แต่จริงๆแล้วถือว่าย่อลึกมากนะครับ dtac จริงๆควรจะย่ออยู่แค่ประมาณสักครึ่งแท่งตรงนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ยังไงก็ตาม dtac นะครับถ้าสามารถยืนทะลุแนวต้านกลับคืนขึ้นไปที่สามสิบ ห้าได้นะครับ ก็จะมองต้านถัดไปที่สามสิบเจ็ดนะครับจุดแนวรับก็คือแถวนี้แหละนะครับ คัดเมื่อนะครับคัดเมื่อ หลุด สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับก็คือต้องคัดออกไปก่อน แนวต้านก็คือนี่นะครับ สามสิบห้า สามสิบเจ็ดแล้วก็สี่สิบ สี่สิบสองหรือสี่สิบห้าอ่าสี่สิบห้าครับประมาณนี้นะครับ นี่มาร์กไว้นะครับ สำหรับ dtac ตัวถัดไปเป็น scb นะครับ scb ก็ ฟอร์มตัวเหมือนเป็น sideway up นะครับคล้ายๆชุดนี้เหมือนกันนะครับอาจจะมีแรงเก็งกำไรขึ้นหนึ่งแท่งถึงสองแท่งตรงนี้ คาดหวังอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะพอไหวนะครับ อืม โอ้ถ้าขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นี่ก็จะกลายเป็น Uptrend แล้วนะครับเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับสำหรับตัว scb นะครับ แต่ถ้าไปไม่ได้อาจจะไหลปรับต่ำลงมานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังกันนิดนึงนะครับ จุดที่ไม่ควรหลุดก็คือ เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ แนวรับก็อยู่ในโซนแท่งเทียนนี่แหละนะครับตั้งแต่เก้าสิบหกถึงเก้าสิบ เจ็ดนะครับ ต้านก็ ประมาณนี้เลยนะครับชุดแท่งเทียนนะครับเก้าสิบแปดแล้วก็หนึ่งร้อยสองนะครับ เพื่อนๆจะเล่น ดี ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ยังไม่เก่าเกมพอก็ไม่ต้องนะครับ เล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ วาง position ให้เบานะครับ อันนี้ตอนนี้ผมก็จริงๆแล้วผมซื้อไม่ได้เต็มพอร์ตนะครับ ไม่เหมือนตอนช่วงแรกๆ นี่ผมซื้อนิดเดียวนะครับ พอได้เล่นนะครับ bcp นะครับ bcp ตัวสุดท้าย bcp พยายามจะ ปรับตัวขึ้นเหนือเส้นเส้นกด trend line ตรงนี้นะครับ ถ้า bcp นะครับสามารถเลย ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะมองแนวต้านถัดไปอยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก นะครับสำหรับต้านแรก ต้านถัดไปน่าจะ ยี่สิบเจ็ด ไม่ก็ ยี่สิบแปด นะครับอ้อยี่สิบเก้า นะฮะ ประมาณนี้ จะกว่าถึง ยี่สิบเก้า จะเจอต้านแรกตรงนี้ก่อนนะครับ ต้าน ประมาณ ยี่สิบแปด อ่า ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด เนาะ จุดที่ไม่ควรหลุดจริงๆแล้วคือ ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ เพื่อนๆจะทนดอดาวได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าทนดอดาวไม่ไหวนะครับ ก็คัดมาหลุดโลนะครับ ก็คือถ้าหลุดเนี่ย แถวๆเนี้ยประมาณ ยี่สิบสามจุดหก เนี่ย ถ้าหลุดออกมาก็คัดไปก่อน นะครับ ตรงเนี้ยถ้าหลุดนะครับ คัดไปก่อน มันก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะจริงๆแล้วคือมันต้องค่อยๆยกตัวขึ้นแล้วก็ดีดแรงนะครับ ไปแตะ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ค่อยๆ sideway แล้วถึงจะขึ้นต่อได้ ถ้าไม่งั้นก็อาจจะมองเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ หก ตัวเช่นเคยนะครับ แนวต้านนี้ครับ อยู่ ยี่สิบห้าจุดห้า ยี่สิบหก เงี้ย พอเป็นขาลงแล้วเจอแนวต้านเยอะนะครับ เวลา ถือก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ในบรรดากลุ่มหุ้นที่ดูมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า จะมีตัวที่แข็งอยู่แค่ สอง ตัวนะครับ ก็มี Kerry Express นะครับ แล้วก็ dtac ครับ แค่นั้นนะครับ ที่เหลือ ยังคงอ่อนอ่อนอ่อนตัว แล้วอาจจะเป็นเหมือนการ rebound นะครับ rebound ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ